สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel My X Farm นะครับกับโซล่าเซลล์เพื่อชีวิตครับวันนี้หลังจากที่เราติดตั้งโซล่าเซลล์แบบ on grid เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้เดินทางมาบ้านพี่ชายนะครับผมเพื่อมาแนะนำหากใครสนใจโซล่าเซลล์ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราก็มีพี่ชายอยู่ที่กาญจนบุรี ซึ่งทำโซล่าเซลล์เช่นกัน อยากติดตามช่องเราจะส่งลิงก์ให้ดูนะครับผมชื่อช่อง easy solar นะครับ easy solar สามารถเข้าไปติดตามดูผลงานดูการประกอบ แล้วก็ศึกษาหาความรู้ในช่องได้เลย วันนี้เรามาถึงบ้านพี่ชายแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาดูระบบนะครับผมระบบส่วนใหญ่จะเป็นประกอบในไทยหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่ใช้ กับอะไรบ้างแล้วก็ใช้แผงเท่าไหร่นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับผมเดี๋ยวเราขึ้นมาดูแผงกันเลยครับผม ก็แผงที่นี่นะครับก็จะเป็น แผงแยกเป็น2ชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็จะเอาใช้กับ ตู้ภายในนะครับผม และอีกชุดหนึ่งก็จะแยกเป็นโหลดภายนอกที่นี่จะบริหารจัดการเป็น2เซต2 step ก็ชุดใหญ่แผง 330 วัตต์ทั้งหมด 9 แผงนะครับ อันนี้ก็คือ 3 3 3 เป็น 9 แผง แล้วก็จะมีแผง mono นู้นนะครับ แผง mono อีก 4 แผง เดี๋ยวเราจะพา ทุกคนเข้าไปชมระบบกันนะครับผมว่าพี่เขา ใช้ระบบ อินเวอร์เตอร์แบบประกอบเองหน้าตาจะเป็นอย่างไร จะมีความสวยงามฟุ้งฟิ้งแค่ไหน แล้วก็ใช้งานกับอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือชุดที่ใช้ 4 แผง mono นะครับผม half cell mono half cell เดี๋ยวมาดู อันนี้คือโหลดที่ใช้งานเนาะ
ใช่ชุด
อันนี้ก็คือโหลดที่ใช้งานนะครับ ตอนนี้ เรา run มาก็คือ 1,200 วัตต์นะครับ ที่เอาไปใช้งาน ก็จะเปิดแอร์นะครับผมโหแสงสีวิบวับวิบแวบ อันนี้ก็คือตู้ควบคุมนะครับ
เตอร์เลยเปิด
อันนี้ ก็คือไฟแสดงสถานะว่า inverter ทำงาน ของพี่ชายผมก็จะเป็นเน้นประกอบเองนะครับ ซื้อมาประกอบเอง โอเค เดี๋ยวมาดูข้างในกัน นี่ ว้าว สวยงามครับผม นี่ ถ้าสนใจงานประกอบสวยๆ อย่างนี้ก็สามารถ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ใต้ description นี้ได้เลยนะครับผม หรือเข้าไปดูที่ช่อง easy solar ตามที่ ติดไว้ได้เลย อันนี้ก็คือตัวนี้กี่วัตต์นะ
3,000 วัตต์
เป็น 24 โวลต์ 3,000 วัตต์นะครับผม หม้อแปลงเทอร์ลอยตัวใหญ่ๆเลย ตอนนี้ run แอร์อยู่ ตอนนี้ แผงผลิตไฟได้ 850 กว่าวัตต์นะครับผม850 กว่าวัตต์ ตอนนี้ก็ run แอร์อยู่ครับ run แอร์อยู่ โวลต์ก็มาประมาณนี้ก็ โหลดอยู่ที่ 1,100 1,200 แต่แผงมา 800 กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟจากแบตไปด้วย ก็จริงๆก็ถ้าเกิดอยากให้ เปิด run กลางวันได้นานๆ ก็เอา inverter อีกตัวหนึ่งแล้วก็แผงสัก4แผงเข้ามาช่วยในการใช้งานก็จะทำให้บริหารจัดการได้ดีขึ้น ก็อยู่ที่งบประมาณครับผมเราก็ต้องรอเก็บเงินก่อนที่จะเพิ่มเติมนะครับ ก็โอเค อันนี้ก็เป็น inverter สวยๆนะครับ ขนาด 3,000 วัตต์ หม้อแปลงเทอร์ลอย นี่คือตัวต่ำตัดเต็มต่อนะครับผม พาว MR อินเวอร์ charger ยอดฮิตของเรา อันนี้ก็เป็นไฟแสดงสถานะของ inverter นะครับ กระแสที่ใช้ของ inverter อยู่ที่ 6 แอมป์ 7 แอมป์ ก็ run แอร์อยู่ครับ อากาศร้อนครับ ที่กาญจนบุรีก็รู้ๆกันอยู่ นี่ก็ inverter นะครับ ส่วนของ inverter เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ 200 แอมป์ครับผม 200 แอมป์ ตัวนี้ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีครับ แต่ข้อเสียก็คือมันขนาดมันใหญ่โตมโหฬารมาก ก็แต่ว่าก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครคิดที่จะ ซื้อมาใช้ก็ เอามาใช้ได้เลย ก็สามารถ run แอร์ 9,000 BTU ทั้งคืนได้อันนี้ก็ 200 แอมป์ก็อยากให้มันเพิ่มประสิทธิภาพในการ balance ก็ใช้ Active Balance เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ตัวนี้ Active Balance 5 แอมป์ เราก็ควรเลือกขนาด 5 แอมป์ ตอนนี้ก็ แบตใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ run อุปกรณ์หลายอย่างครับ นอกจากแอร์แล้วก็จะมีพวกน้ำพุ นี่เห็นไหมครับ น้ำพุข้างๆ ปั๊มน้ำ ก็โหลดรวมๆก็ 1,000 วัตต์นะครับผม อันนี้ก็ใช้ได้ใช้ได้ 1,100 1,200 อยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่างานดีครับ งานดีงานสวย ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ หรือก็รับชม งานต่างๆได้ทางช่อง Easy Solar เดี๋ยวเราจะพาไปดูชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ 5,000 วัตต์หม้อแปลงเทอร์ลอยเดี๋ยวเข้าไปดูกัน อันนี้ก็คือภายในบ้านนะครับ ภายในบ้านก็จะเป็นชุด 5,000 วัตต์ ตอนนี้ run มาทั้งวันครับ แอร์ 24,000 BTU ตัวนู้น ตอนนี้ก็ตั้งแต่เช้ามาก็ใช้เวลานานพอสมควรตอนนี้บ่าย 2แล้วครับ กะแบตหมดเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่า แบตมีขนาดเล็กนะครับผม NMC 48 โวลต์ 100 แอมป์ ตัวนี้ แล้วก็แผง 330 วัตต์ 9 แผง แต่ดูกำลัง โหลดการใช้งานนะครับ 3,200 วัตต์ 3,200 วัตต์ แผง 9 แผง 9 9 3 27 ก็ได้ประมาณ 2,000 วัตต์ เดี๋ยวมาดูภายในตอนนี้ inverter ตัดครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดู อันนี้ก็คือภายในนะครับ ภายในของตัว 5,000 วัตต์ ตอนนี้แผงมาอยู่ที่ 1,800 นะครับ 1,800 วัตต์ ก็มาดูโหลดกินอยู่ที่ 3,200 มันก็เลยหมด แผงผลิตไม่ทันครับแผงผลิตไม่ทัน แต่ว่า inverter นี้เหลือๆนะครับเปิดแอร์ 24,000 BTU ได้เลย นี่ครับงานประกอบสวยๆสามารถสั่งได้เลยนะครับผม สามารถสั่งได้หรือจะเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ตามเบอร์โทรกับลิงก์ด้านล่างที่เราให้ไว้ที่ description เลยนะครับผม เข้ามาสอบถามแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับการประกอบงานเนียบๆการเลือกใช้อุปกรณ์ การเปิดใช้งานโหลด เข้ามาสอบถามได้ครับ อันนี้ก็ 5,000 วัตต์นะครับผม หม้อแปลงเทอร์ลอย สามารถ run แอร์ 24,000 BTU ได้อย่างสบายๆแต่ตอนนี้แบตหมด แบตน้อยไปก็กำลังเก็บเงินครับกำลังเก็บเงินซื้อแบตชุดใหม่ครับเอาสัก280 แอมป์48 โวลต์เพื่อวันไหนที่เรา ปกติก็ไม่ได้อยู่กลางวันบ่อยพอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับเลย อยู่เมืองกาญก็เปิดแอร์เยอะหน่อยก็แบตเลยไม่เพียงพอแต่ถ้าเกิดเรามีปริมาณแบตที่มากเพียงพอ เวลาเราอยู่บ้านก็ เวลาเราไม่อยู่บ้านกลางวันมันก็จะชาร์จเก็บไว้ให้เรากลางคืนเราก็สามารถรันได้สบายๆโอเคครับผมอันนี้ก็ เป็นชุด 5,000 วัตต์นะครับ นี่งานเนียบๆครับผม ก็อยู่โซนกาญจนบุรีนะครับผมสามารถติดต่อ ให้ไปติดตั้งหรือเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลย ทั้งแผงแล้วก็ inverter นะครับผมแล้วก็งานระบบทั้งหลาย งานประกอบไทยครับสวยๆ โอเคครับผมก็ฝากช่องนะครับ Easy Solar นะครับผม เด็กเมืองกาญครับโซนกาญจนบุรีสามารถเข้ามาหรือโซนทั่วประเทศที่อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบ inverter การติดตั้งการใช้งานจริงก็ ติดต่อเข้ามาทางช่อง Easy Solar แล้วก็ทาง หมายเลขติดต่อด้านล่างที่เราใส่ลงไปที่ description ได้เลยนะครับผมงานระบบเรียบร้อยอย่างนี้แล้วก็ทำงาน inverter ประกอบเองอย่างนี้ก็เข้ามา สอบถามพูดคุยได้เลยนะครับผมยังไงก็ ให้เจ้าของช่องได้ฝากช่องหน่อยครับผม
ครับก็ฝากช่องนะครับช่อง Easy Solar นะครับก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาติดตามนะครับแล้วก็มาศึกษานะครับช่องผมก็จะมีในส่วนของความรู้เกี่ยวกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบในส่วนของ โซลาร์เซลล์นะครับ inverter ต่างๆนะครับกล่อง camping อะไรต่างๆครับพวกนี้นะครับก็สามารถเข้ามา ขอคำปรึกษาต่างๆ พวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ ใครที่สนใจในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับอยู่ในโซนของกาญจนบุรีราชบุรีอะไรต่างๆนะครับในรัศมีตรงนี้ที่ผมสามารถดูแลได้ทั่วถึงนะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ยินดีที่จะให้บริการเพื่อนๆได้เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มีไฟฟ้าใช้นะครับ คุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวจะมีคลิป บอกพวกเรานะครับว่าทำยังไงครับติด inverter 5 ปีมีเงินเก็บ 50,000 บาทนะครับนะโทษทีติดโซลาร์เซลล์5 ปีนะครับมีเงินเก็บ 50,000 บาททำไงเดี๋ยวคอยติดตามชม คลิปของผมได้เลยนะครับ
โอเคครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เราจะมีสาระและความรู้มาฝากเพื่อนๆเสมอนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ